นายกรัฐมนตรีปล่อยขบวนพาเหรดยาวที่สุดในเอเชีย ในงาน Love Pride Parade 2024 ผลักดันกรุงเทพมหานคร สู่การเป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Pride 2030
วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานปล่อยขบวน Love Pride Parade 2024 โดยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งจากภาครัฐ องค์กรรัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน รวมทั้งมีดารา นักแสดง สมาคม กลุ่มผู้จัดงานเข้าร่วมงานครั้งนี้เป็นจำนวนมาก เพื่อเฉลิมฉลองส่งท้ายเทศกาลไพรด์ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่างานวันนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่าย ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพ และความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่ม จึงเดินหน้าอย่างเต็มที่ เพื่อผลักดันสิทธิพื้นฐานของชาว LGBTQIAN+ อย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียม เรื่องคำนำหน้าชื่อ สิทธิการประกอบอาชีพ รัฐบาลพร้อมสนับสนุนเทศกาลไพรด์เป็นงานเฟสติวัลที่สำคัญ สามารถสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จึงสนับสนุนการจัดเทศกาลไพรด์ทั่วประเทศ เพื่อแสดงให้ทั่วโลกเห็นว่าไทยให้ความสำคัญกับสิทธิความเสมอภาค ความหลากหลายทางเพศ รวมทั้งจะมุ่งผลักดันให้กรุงเทพมหานคร ก้าวสู่การเป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Pride 2030 จากนั้น นายกรัฐมนตรีได้ร่วมปล่อยขบวนรถพาเหรดจากสนามกีฬาแห่งชาติ มุ่งหน้าผ่านแยกปทุมวัน ไปสิ้นสุดที่อุทยานเบญจสิริ รวมระยะทาง 6 กิโลเมตร ความยาวขบวนมากกว่า 1 กิโลเมตร โดยมีรถเข้าร่วมขบวนมากกว่า 300 คัน นับเป็นขบวนพาเหรดการเฉลิมฉลองในเทศกาลไพรด์ที่มีความยาวมากที่สุดในเอเชีย
รัฐบาลสนับสนุนให้มีการจัดเทศกาลไพรด์ทั่วประเทศ เพื่อแสดงให้ทั่วโลกเห็นว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับสิทธิความเสมอภาคและความหลากหลายทางเพศ และจะผลักดันให้กรุงเทพมหานคร เป็นเจ้าภาพ World Pride 2030 ครับ แต่อย่างไรก็ตามยังมีอีกหลายขั้นตอน เราต้องช่วยกันผลักดันอีกหลาย ๆ พรบเพื่อทำให้เราเข้าสามารถเป็นแคนดิเดตได้
ขณะที่อีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศได้ร่วมจัดกิจกรรมแสดงออกถึงความเท่าเทียม โดยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดงานอยุธยาซิตี้พาร์ค Pride for All ที่ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คเพื่อเฉลิมฉลองความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นในสังคมไทย และที่จังหวัดกาญจนบุรี จัดเทศกาลแห่งความภาคภูมิใจ กับงานกาญจนบุรีไพรด์ 2024 ให้ทุกเพศมีพื้นที่แสดงออกถึงความเท่าเทียม โดยมีกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเข้าร่วมงานจำนวนมาก สร้างสีสันให้กับเมืองกาญ ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน